ลักษณะของโรคพืชเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะตรวจวัดได้จากภาพถ่าย NDVI นะครับตอนนี้เทคโนโลยีที่เราใช้เราก็จะใช้โดรน ที่ติดกล้องมัลติสเปกตรัมเนี่ยนะครับไปถ่ายรูป ลักษณะของผักที่อยู่ในแปลง แล้วก็เอารูปที่ได้จากกล้องตัวนี้เอาเข้าซอฟต์แวร์ประมวลผลออกมาเป็นดัชนีนะครับตัวดัชนี NDVI ตัวนี้จะบ่งบอกถึง ชนิดของโรคผัก ที่เกิดขึ้นในแปลงแล้วเราค่อยวางแผนนะครับเข้าไปฉีดพ่นชีวภัณฑ์ อาจจะใช้คนหรืออาจจะใช้โดรนก็ได้เข้าไปฉีดพ่นเพื่อป้องกันหรือยับยั้งโรคพืชนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการทำแผนที่โดรนบินโดรนสำรวจ ดัชนีชี้วัดทางการเกษตรหรือว่า NDVI นะครับรวมไปถึงการบินโดรนสำรวจทางวิศวกรรมเพื่อให้ได้ซึ่งแผนที่สามมิติและเส้นชันความสูง หรือว่า contour นั่นเองนะครับ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะครับก็คือแอปพลิเคชันสนับสนุนการบิน Pix4D Capture นะครับเราก็จะเข้าแอปไป ตอนนี้แอปพลิเคชันนะครับก็จะแสดงภาพถ่ายทางอากาศนะครับให้เราเห็นเพื่อที่จะ สามารถที่จะ คุมพื้นที่ในการบินโดรนสำรวจได้นะครับในแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถเลือกพื้นที่ที่เราจะบินโดรนสำรวจได้นะครับเป็นพื้นที่ที่เรา ครอบคลุมไว้ นะครับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งแผนที่สามมิติและ แผนที่ดัชนี NDVI หรือดัชนีพันธุ์พืช เราก็สามารถยืดหดได้นะครับถ้าสังเกตแล้วนะครับ และแผนที่ของเรานะครับสามารถทำการย้ายไปในส่วนไหนของภาพถ่ายทางอากาศ เสร็จแล้วเนี่ยเส้นทางการบินนะครับจะมีอยู่ 2 เส้น เส้นสีดำและเส้นสีขาวนะครับตัวโดรนจะเริ่มบินตั้งแต่เส้นสีดำซึ่งเป็นแนวขวางนะครับแล้วก็ จะบินต่อไปเป็นเส้นสีขาวซึ่งเป็นแนวตั้งนะครับ และเราจะได้มาซึ่งภาพ3มิตินะครับ แล้วก็ภาพ NDVI นะฮะ นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่าความสูงของโดรนในการถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งค่าความสูงไว้ที่ 80 เมตรจากพื้นดินนะครับ เนื่องจากว่า 80 เมตรจากพื้นดินเนี่ยมีเป็นความสูงที่มีความเหมาะสมสำหรับการบินโดรนสำรวจทางการเกษตร และการสำรวจเชิงวิศวกรรมนะครับ นอกจากนี้ค่า GSD ของเราอยู่ที่ 2.32 เซนติเมตร per pixel นะครับ ก็เป็นค่าที่สามารถยอมรับได้ มีความละเอียดสูง ความแม่นยำสูงนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถประเมินการบินได้นะครับ ก็คือ การบินของเราเนี่ยใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ จะสังเกตจาก พื้นที่ข้างล่างนะครับ 134 เมตรคูณ 195 เมตร ใช้เวลาบิน 7 นาที 46 วินาทีนะครับ พอเรา วางแผนการบินเสร็จแล้วนะครับ เรามากดที่ Start นะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะถามหาโดรนที่เราใช้นะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อโดรนเข้ากับรีโมท และเชื่อมต่อรีโมทเข้ากับตัวของ iPad หรือว่าสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการบินตามแผนที่ และเราก็จะได้มาซึ่งภาพถ่ายทางอากาศ นะครับ และก็ภาพถ่าย3มิตินะครับผม ภาพที่เราได้นะครับก็จะเป็นภาพ NDVI แบบนี้นะครับ ดัชนี NDVI นะครับ ภาพที่เราได้ก็จะมีลักษณะเป็นสีส้ม สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับ
NDVI หรือดัชนีชี้วัดทางการเกษตร เป็นการใช้เทคโนโลยีในการถ่ายภาพ ซึ่งจะใช้กล้อง NDVI หรือกล้องมัลติสเปกตรัลในการถ่ายภาพในช่วงสี RGB และอินฟราเรด ซึ่งรูปที่ได้นั้นจะเป็นรูปที่สามารถนำเข้าซอฟต์แวร์ที่สามารถประมวลผลออกมาในรูปแบบของดัชนี NDVI ที่เป็นตัวเลข และนำเข้ามาประมวลผลให้เกิดเป็นรูปในช่วงอุณหภูมิสีต่างๆ ตามดัชนีที่สามารถวัดได้
ก็จะเป็นพืชที่สุขภาพดีนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ สิ่งที่เราควรกังวลก็คือส่วนที่เป็นสีส้มแดงนะครับ อันนี้ก็คือดัชนีชี้วัด NDVI หรือว่าดัชนีชี้วัดทางการเกษตรนั่นเองครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการทำแผนที่เพื่อให้โดรนฉีดพ่นกำจัดวัชพืชในแปลงผักของเราเนี่ยนะครับ วิธีการทำแผนที่นะครับเราก็จะเดินใช้รีโมท RC ทำแผนที่นะครับโดยการเพิ่ม waypoint ให้กับมันนะครับก็จะมีจุดที่เรา mark ไว้ 4 จุดนะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองคือเส้นทางการบินเราสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นเส้นทางการบินแบบนี้นอกจากนี้เรายังสามารถ ปรับช่องไฟให้เข้ากับแปลงผักของเราตอนนี้มีอยู่ประมาณ10กว่าแปลงนะครับแต่ว่าแนวการบินมีเพียงแค่4เส้นทางการบินนะครับเราก็สามารถ ปรับช่องไฟให้มันเล็กลงได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับโอเคเสร็จแล้วพอเราพอใจในแผนที่ของเราแล้วนะครับเราก็สามารถเซฟไฟล์ไว้นะครับเซฟไฟล์ไว้ได้เลยแล้วก็พอเซฟไฟล์เสร็จแล้วเราก็จะอัปโหลดแผนที่ตัวนี้ให้กับตัวโดรนเพื่อให้โดรนบินเองอัตโนมัติเพื่อกำจัดวัชพืชครับ ในส่วนของการกำจัดวัชพืชโดยการใช้เทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรนะครับก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของอย่างแรกเลยก็คือการลดการใช้แรงงานนะครับเนื่องจากว่าในแปลงผักของเราเนี่ยมีวัชพืชที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วการใช้แรงงานก็จะต้องใช้มือนะครับหรือว่าเครื่องทุ่นแรงทางการเกษตรต่างๆเนี่ยในการ กำจัดวัชพืชไม่ว่าจะการใช้มือในการดึงนะครับใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับในการกำจัดวัชพืชซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็มี เรื่องของความเมื่อยล้าเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราจึงใช้สารชีวพันธุ์ทางการเกษตรนะครับแล้วก็นำมาฉีดพ่นโดยการใช้โดรนเพื่อการเกษตรเพื่อลดการใช้แรงงานลดต้นทุนในการผลิตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลดเวลาในการทำงานกันด้วยนะครับนอกจากเรื่องของการใช้โดรนแล้วนะครับเรามีการใช้สารชีวพันธุ์นะครับในการฉีดพ่นเนื่องจากว่าผักของเราเป็นผักปลอดภัยนะครับซึ่งจะไม่มีการใช้สารเคมีใดทั้งสิ้นการกำจัดวัชพืชเราจึงต้องใช้สารชีวพันธุ์เช่นกันนะครับในการกำจัดวัชพืชซึ่งสารชีวพันธุ์ตัวนี้ที่ฉีดพ่นไปนะครับจะไป
ควบคุมวัชพืชในแปลงผัก
ที่ไม่ใช่ เป็นพืชผัก ไม่ว่าจะเป็น green oak green rabbit อะไรก็ตามแต่นะครับ green oak เนี่ย ยังจะสามารถเติบโตได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของวัชพืชเนี่ยก็จะตายลงไปครับ
สำหรับในแปลงของเราเราจะใช้พวก สารชีวภัณฑ์ต่างๆ อันนี้ก็เป็นไตรโคโดมานะครับเป็นเชื้อรานะครับที่มีประโยชน์นะครับในการรักษาโรค พืช อย่างเช่นโรคโคนเน่านะครับใช้ได้กับพืชผักและไม้ผลทุกชนิดนะครับในอัตราส่วนนะครับ50 กรัมหรือ 5 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับฉีดพ่น เราจะไม่พ่นตอนเช้านะครับเราจะพ่นตอนเย็นเพื่อประสิทธิภาพของเชื้อราจะได้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับถ้าพ่นตอนเช้าพอเจออากาศร้อนๆตอนสายๆจุลินทรีย์ตัวนี้หรือเชื้อราตัวนี้จะตายมันจะไม่ได้ผลเราจะฉีดเฉพาะช่วงตอนค่ำๆช่วงเย็นๆเนาะที่อากาศเย็นๆนะครับในอัตราส่วนที่บอกไว้ว่าประมาณ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตัวต่อไปที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือบิวเวเรียนะครับอันนี้ก็จะเป็น เชื้อราที่ออกฤทธิ์นะครับไปสร้างสปอร์ในตัวของแมลงจะทำให้แมลงตายใน ภายใน 7 วันเนาะสำหรับแมลงที่มากัดกินใบผักที่เราฉีดบิวเวเรียลงไปนะครับและตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำหมักจากปลาเนาะเราจะใช้น้ำหมักปลาในอัตราส่วนปลา1 กิโลน้ำตาลทราย1 กิโลอัตรา1 ต่อ 1หมักไว้ประมาณ 7 ถึง 10 วันนะครับหลังจากนั้นเราจะเอามานำมากรองเอาแต่น้ำหมักของปลาตัวนี้เอามาใช้ฉีดพ่นนะครับในอัตราส่วนจะใช้น้อยมากประมาณ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับอย่าใช้เกินถ้าใช้เกินนี่จะออกพืชจะออกอาการใบปลายใบไหม้นะครับและก็ตายในที่สุดฉีด 7 ถึง 15 วันต่อครั้งครับอันนี้อย่าใช้ทุกวันใช้ทุกวันไม่ได้แต่พวกไตรโคโดมาบิโอเลียสามารถใช้ทุกวันได้นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะใช้ป้องกันกำจัดแมลงก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับเนาะในอัตราส่วนนะครับ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้จะใช้ระยะพ่นที่อาทิตย์ละครั้งนะครับแล้วก็จะพ่นกับสลับกันไปกับ น้ำหมัก สะเดานะครับใช้เมล็ดสะเดาประมาณ1 กิโลต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับหมักไว้ประมาณ 7-10 วันกรองเอาแต่น้ำนะครับประมาณ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนกันใช้ได้ทุกวันเหมือนกันนะครับสลับกันไปเราจะไม่ผสมกันเราจะใช้สลับกันไปฉีดป้องกันนะครับไม่ใช่ว่ากำจัดนะครับฉีดให้ไล่แมลงนะครับพอมันได้กลิ่นสารชีวภัณฑ์พวกนี้แมลงมันจะไม่ชอบ นะครับมันจะไม่มารบกวนเรา